ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไขปริศนากับวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิชาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนลูกโป่งในขวด ครูที่ปรึกษาในการทำการทดลอง นางอนุสราบัวลอย ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมกัน
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการไขปริศนากับวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ ไขปริศนากับวิทยาศาสตร์
ตอนลูกโป่งในขวด
กิจกรรมการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า คณะสหวิชาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พบกับพวกเรานะคะ น้ำอิงวชิรยาค่ะ คุณยุวดี
และทิววัชนะครับ
เพื่อนๆ คะ เพื่อนๆ สงสัยกันหรือไม่ แรงดันอากาศที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะงั้นวันนี้พวกเราจะพาทำการทดลอง
มีอะไรบ้างคะ
และอธิบายสิ่งของในชีวิตประจำวันที่ใช้แรงดันอากาศในการทำงานกันเลยค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่พวกเราใช้ในการทดลองวันนี้นะคะ
ได้แก่ ขวดน้ำ และลูกโป่งสองใบครับ
เพื่อนๆ พร้อมที่จะทำการทดลองหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะงั้นไปชมกันเลยไปเล
พร้อมแล้วครับ ไปกันเลย
ย ขั้นตอนในการทดลองนะคะ หนึ่ง นำลูกโป่งใส่ในขวดใบที่หนึ่งและขวดใบที่สองใส่เลยไหมคะใส่ไปเลยค่ะ
ใส่เลยไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเรามาทำการทดลองเป่าลมใส่ในขวดใบที่หนึ่งและขวดใบที่สองกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะเป่าไปเลยค่ะ
จากการทดลองจะสังเกตได้ว่า เมื่อเป่าลมเข้าไปในขวดใบที่หนึ่งลูกโป่งไม่พองขึ้น ซึ่งต่างจากขวดใบที่สองเมื่อเป่าลมเข้าไปแล้วลูกโป่งกลับพองขึ้น เกิดจากอะไรไปฟังเฉลยกันเลย
จากการทดลองก่อนหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราทำการเป่าลูกโป่งในขวดใบที่หนึ่งลูกโป่งจะไม่สามารถพองขึ้นได้ เนื่องจากอากาศภายในขวดจะดันลูกโป่งเอาไว้ เมื่อเราทำการเป่าลูกโป่งลูกโป่งจะไม่สามารถพองขึ้นได้นั่นเอง
ส่วนขวดใบที่สองเราได้ทำการเจาะรูไว้ เมื่อเราเป่าลมเข้าไปลูกโป่งจะทำให้ลูกโป่งพองขึ้น เนื่องจากอากาศภายในลูกโป่งจะดันอากาศภายในขวดออกจากรูที่เราเจาะไว้นั่นเอง
เราสามารถนำความรู้เรื่องความดันอากาศมาผลิตเป็นเครื่องใช้สิ่งของในชีวิตประจำวันได้ เช่น ไซริงและปากกาลูกลื่นค่ะ
ประโยชน์ของแรงดันอากาศที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น ไซริงค์ยา ใช้แรงดันอากาศในการกด เพื่อให้ตัวยาที่อยู่ในไซริงค์นั้นไหลออกมา ส่วนปากกาลูกลื่น เมื่อเราเขียน แรงที่เราทำให้ลูกลื่นหมุนจะทำให้มีแรงดันอากาศดันหมึกให้ไหลลงมากับลูกลื่นที่อยู่ในปากกา จึงทำให้เราสามารถเขียนออกมาเป็นเส้นได้
หูเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆการทดลองของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากๆเลยค่ะ เวลาของพวกเราก็ได้หมดลงไปแล้ว หวังว่าทุกๆคนที่เข้ามารับชมการทดลองของพวกเราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พวกเราขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คลิปของพวกเราก็จบลงไปแล้ว หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะครับ บ๊ายบาย